มาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับ ตัวนะครับที่เป็นนะครับปีกซ้ายนะครับที่เก่งนะครับใน โหมด Manager นะครับก็จะมีหลายๆตัวนะครับที่หลายคนเขาใช้กันนะครับ แต่ว่า ตัวที่ผมเจอแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันเก่งมากๆนะครับ ก็จะจัดมาอยู่ประมาณนะครับ5ตัว5-6ตัวนะครับที่ถือว่านะครับ เก่งในตำแหน่งนี้มากๆนะครับ บางทีก็ อาจจะมีนะครับบางตัวนะครับที่ไม่ได้อยู่ในนี้นะครับ ก็ ตัวที่ผมจัดมานะครับ ก็จะเป็นนะครับ5ตำแหน่งนะครับที่ ผมเห็นแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันสู้ลำบากนะครับ รับมือไม่ได้จริงๆนะครับ ก็คือนะครับ มันมีนะครับ แต่ว่าบางตัวมันก็เก่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เจอนะครับ แบบตัวนะครับ แบบวินิซิอุสล่างนี้นะครับ ก็คือนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ แต่เร็วดีนะครับ มีความเร็วนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ ตัวที่ผมจัดมานะครับ ก็ จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ 5 ตัวนะครับ ที่ถือว่านะครับเก่งมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดผมเองนะครับ ที่ ใช้งานในโหมดนี้มานานนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นความชอบนะครับ 5 นักเตะนะครับที่ผมชอบนะครับ ถือว่านะครับที่มีความเก่งนะครับ แบบที่ผมชอบเองนะครับ บางคนอาจจะมีตัวนั้นตัวนี้นะครับ แต่ก็ ผมไปเจอมานะครับ ก็คือนะครับมันมี อยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ผมเจอแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันเก่งมากๆนะครับ ตัวแรกนะครับอันดับ 5 นะครับ ก็จะเป็นชอนนะครับ เป็นซอนเฮืองมินนะครับ ร่างนี้ก็ถือว่านะครับมันเป็น หลายคนก็อาจจะแลกมานะครับ เพราะว่า100แต้มนะครับที่แลกมานะครับใน TOTY นะครับ เป็นตัวนะครับที่ถือว่านะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มีความเร็วมากนะครับ ถ้า training ไปนะครับบวกประมาณนะครับ จะเป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้มก็ได้นะครับ ถ้า training ไป 25 นะครับ เม็ดแดงขึ้นไปนะครับ ก็คือนะครับ สุดยอดมากนะครับ เป็นตัวที่มีความเร็วนะครับ ถือว่านะครับ เร็วมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มัน speed จริงๆ มันดีกว่านี้นะครับ มันบวกตรงนี้เข้ามาได้นะครับ บวก สายฟ้าเข้ามานะครับ มันจะทำให้วิ่งเร็วมากๆ แล้วก็ฉีกกระชากนะครับ กองหลังไปหมดเลยนะครับ กองหลังก็คือนะครับ ถ้าไม่ประกบแบบติดๆนะครับ คือเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ แล้ว manager นะครับ มันส่วนใหญ่นะครับ มันก็ไม่สามารถควบคุมได้ดังใจนะครับ เพราะว่าเราต้องออกคำสั่งนะครับ คือนะครับตัวนี้นะครับ ผมโดนกระชากไปนะครับ ก็มีแบบที่ใช้เองนะครับ แบบใช้เองก็ถือว่านะครับ พอโอเคนะครับ แต่ว่านะครับเจอของคู่ต่อสู้นะครับ ที่เขาทำนะครับสูงกว่าผมนะครับ ผมเป็น น่าจะเป็นเม็ดฟ้านะครับหรือเม็ดม่วงนะครับผมน่าจะม่วงนะครับ แต่ว่านะครับเขาเป็นเม็ดแดงนะครับ training นะครับบวก25นะครับสามารถกระชาก เจอแบบเดิมเลยนะครับเปิดบอลไปหาตัวนะครับซอนแล้วก็โดนกระชากผ่านไปนะครับ เข้าไปยิงนะครับมันตัวนี้นะครับเท้า55นะครับยิงเท้าไหนก็ได้นะครับ ความเร็วกระชากมีนะครับแล้วก็เอาไปยืนเป็นกองหน้าได้ด้วยนะครับร่างนี้ มีตำแหน่งกองหน้านะครับ ถ้าเป็นกองหน้านะครับก็จะยิงดีจบดีนะครับแต่ว่านะครับ ลูกกลางอากาศนะครับมันก็บางทีมันก็จะลำบากหน่อยนะครับแต่ว่านะครับ เรื่องความเร็วนะครับความคล่องตัวนะครับในเมเนเจอร์นะครับมัน ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวที่มีความสามารถแบบนี้นะครับบางตัวก็ไม่ได้สูงนะครับแต่ว่า มันมีความสามารถนะครับที่ทำให้นะครับได้เปรียบนะครับเรื่องบอลบนพื้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่อันตรายมากๆนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็ให้เป็นอันดับ5นะครับ มาที่อันดับ4นะครับก็จะเป็นนะครับ นิโควิลเลียมนะครับเป็นตัวที่ถือว่านะครับมีความเร็วมากๆนะครับตัวนี้นะครับ ก็ไปเจอมานะครับหลายรอบนะครับตัวนี้นะครับเอาไม่ค่อยอยู่นะครับที่เป็นร่างนี้นะครับ ปกติ มันมีอีกร่างหนึ่งนะครับแต่ว่า ร่างนี้นะครับที่เจอมานะครับแล้วก็ สู้ไม่ไหวนะครับร่างนี้นะครับมันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ กองหลังนะครับตามไม่ได้นะครับถ้าเล่นตำแหน่งนะครับในปีกซ้ายนะครับ แค่จังหวะเดียวนะครับหมุนทีเดียวมันวิ่งไปต่อนะครับก็คือนะครับ พวกแบ็คนะครับที่เป็นแบ็คขวานะครับตามไม่ได้แล้วนะครับหมดเลยนะครับ แล้วก็นะครับฝีเท้านะครับดีมากๆนะครับเท้า55มีความเร็วนะครับความเร็วที่ถือว่าน่าจะ เกือบสุดนะครับน่าจะสูสีวินิซิอุสนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่านะครับเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับแต่ผมนับมาเป็นปีกซ้ายนะครับมัน เล่นกองหน้าก็ได้ปีกขวาก็ได้นะครับ LM RM มันได้หมดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ อันตรายมากๆนะครับแล้วก็เคยไปเจอนะครับ ตัวนี้มันยิงนอกกรอบนะครับแต่ว่ายิงได้ไกลมากนะครับ เพราะว่าพลังยิงนะครับแล้วก็ การคุมตำแหน่งมันดีนะครับ คือมันสามารถจบสกอร์ได้ดีนะครับนอกจากเลี้ยงนะครับแต่มา ส่วนมากที่เจอนะครับก็คือนะครับโดนเรื่องการจบสกอร์นะครับแล้วก็ ทำให้กองหลังนะครับตามไม่ได้นะครับตัวนี้ก็คือนะครับความสามารถมันดีมากๆแล้วก็จะมีนะครับเรื่อง ทักษะมันนะครับมันต่างจากตัวอื่นมากนะครับ แบบเจอแล้วนะครับรู้สึกว่า สู้ลำบากจริงๆนะครับที่จริงมีตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับขยับไปเล่นตำแหน่งอื่นๆได้นะครับตัวนี้มันเล่นได้เยอะนะครับ ฝีเท้าดีนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับซามูเอลเอโต้นะครับร่างนี้นะครับเป็นร่างที่ผมมีเองนะครับ ผมทำนะครับ เกือบเต็มนะครับ เป็นเม็ดแดงนะครับก็คือนะครับมีความเร็วนะครับ ที่ถือว่านะครับเก่งมากๆนะครับเป็นตัวที่ผมมีนะครับในทีมนะครับ ตัวนี้นะครับเล่น2ตำแหน่งนะครับเป็นปีกซ้ายแล้วก็เป็นกองหน้าได้ด้วยนะครับแล้วแต่ formation ที่ผมใช้งานนะครับ บางทีก็ให้เป็นกองหน้าบางทีก็เป็นปีกนะครับแต่ว่าเป็นปีกมันจะดีกว่านะครับ คือมีความเร็วนะครับจบสกอร์ดีนะครับสามารถหักเข้ามายิงนะครับถ้าได้ยิงนะครับ หักเข้ามาก็ถือว่านะครับเข้าเท้าขวานะครับถือว่านะครับยิงคมจบดีนะครับ ค่าพลังจบสกอร์มันสูงมากนะครับสำหรับตัวเอโต้นะครับร่างนี้นะครับ แต่ว่านะครับราคาก็อาจจะแพงนิดๆนะครับ ร่างนี้ก็ถือว่านะครับเป็นพลังที่สูงนะครับ4ดาวครึ่งนะครับมี4ดาวมัน จริงนะครับมันเล่นได้เต็มเกมนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ถ้าบาร์นะครับ มัน สามารถนะครับคือ เป็นตัวที่ถือว่านะครับมันไม่ใช่กองหน้านะครับแบบประเภทนะไม่ใช่แบบปีกนะครับที่ว่า เป็นประเภทที่มีความสูงนะครับแต่ว่ามัน สามารถนะครับจบสกอร์ได้ดีนะครับจากบอลบนพื้นนะครับ แล้วก็การยิงนอกกรอบนะครับคือทำได้ดีนะครับ ส่วนมากนะครับถ้าหักเข้ามานะครับได้ยิงนะครับ หลบไม่ค่อยได้นะครับคู่ต่อสู้นะครับเหมือน จะทำยังไงก็เอาไม่อยู่จริงๆนะครับสำหรับตัวเอโต้นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็น ปีกที่ใช้งานดีนะครับในตอนนี้ก็แต่ว่านะครับตีเม็ดแดงไว้นะครับอาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ ก็จะ ตัวต่อมานะครับเป็นร่างนี้ก็อาจจะมีอีกร่างหนึ่งนะครับที่เป็น part เข้ามานะครับแต่ว่าร่างนี้นะครับ ไม่ค่อยอยากจะเจอนะครับความสามารถนะครับ4ดาวครึ่งนะครับท่า skill 5ดาวนะครับเป็นตัวนะครับที่มีความสูงส่วนสูงดี ฝีเท้านะครับเป็นเท้า55ก็ถือว่านะครับ ดีมากๆนะครับความเร็วอาจจะไม่เร็วสุดนะครับแต่ว่าใช้งานจริงมันใช้ได้2โหมดนะครับ Head to Head ก็ดี Manager ก็ดีนะครับแต่ว่า Manager ผมไม่ค่อยชอบเวลานะครับมันอยู่ทีมตรงข้ามนะครับ อันตรายนะครับจบสกอร์ดีนะครับมันสามารถนะครับจบสกอร์นอกกรอบหรือในกรอบก็ได้นะครับ เป็นตัวที่มี เรื่องความเร็วนะครับอาจจะไม่สุดนะครับแต่ว่านะครับแค่มันหมุนนะครับหรือว่าทำจังหวะหนึ่งทีนะครับ คือกองหลังไม่สามารถตามได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่นะครับมัน รับมือลำบากนะครับกองหลังก็เอาไม่ค่อยอยู่นะครับเจอนะครับบางทีก็มีเสียประตูนะครับ ส่วนมากนะครับจะโดน1หรือไม่ก็2นะครับปกตินะมัน ผมจะเกมรับผมจะแน่นนะครับแต่ว่าเวลาเจอตัวนี้นะครับก็ลำบากนะครับบางทีนะครับ เขาก็เอา ตัวนี้นะครับไปยืนคู่กับโยฮันคาร์ฟนะครับร่างเทพนั่นนะครับ คือนะครับโดนยิงรัวๆนะครับรับมือลำบากมากนะครับ ตัวนี้ค่าการเลี้ยงนะครับทุกอย่างนะครับจบสกอร์นะครับถือว่าเป็นค่าที่ดีมากแล้วก็ เรื่องสภาพร่างกายนะครับเป็นตัวที่ทำงานได้ดีมากๆนะครับเล่นได้เต็มเกมนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวบั๊กแบบสุดๆนะครับอันดับหนึ่งนะครับ ในใจนะครับให้พี่โดนะครับก็ในร่างนะครับร่างนี้นะครับที่เป็นตำแหน่งนะครับ ที่เป็นตำแหน่งปีกเลยนะครับก็ให้พี่โดนะครับ คือนะครับถึงแม้นะครับเท้าจะ 4-5 นะครับแต่ว่าค่าการจบสกอร์นะครับ ผมเคยโดนไปนะครับหลายหลายลูกนะครับแบบแปลกๆนะครับยิงได้หมดนะครับ ความสามารถนะครับคุณสมบัติก็คือนะครับฟรีคิกนะครับไม่ ไซก้อยมงทรงพลังนะครับยิงไกลนะครับเหนือชั้นนะครับแล้วก็นี่ ค่าการมงนะครับมันสูงนะครับ ใครจะมีค่าการมงนะครับ113นะครับ ค่ากระโดด116นะครับมันไม่มีตัวอื่นนะครับค่าจบสกอร์ก็คือนะครับ ค่าสูงมากๆนะครับที่จริงนะมันจบลูกแปลกๆได้นะครับก็เคยลงใน ช็อตไว้นะครับ คือลงแบบท่านะครับเหมือนบอลจะออกนะมัน โดดหมุนไปเตะนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปเสาสองเสยนะครับมันทำได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่านะครับ ค่าส่งบอลอาจจะไม่สูงมากปกตินะครับแต่ว่านะครับค่าจบสกอร์แล้วก็ เรื่องสภาพร่างกายเรื่องกระโดดนะครับบอลนะครับบอลกลางอากาศนะครับ คือโดนะครับมันตัวนี้มันสามารถนะครับทำได้ทุกอย่างนะครับจบสกอร์นอกกรอบได้ในกรอบได้ บอลนะครับบอลเปิดมาก็สามารถจบได้ดีนะครับเจอนะครับเจอประจำแต่ว่าผมไม่มีเงินซื้อนะครับ ตัวนี้มันคือยอมรับว่านะครับมัน เป็นตัวที่ถือว่านะครับสุดๆนะครับมันมีบวกสายฟ้าเข้าไปได้นะครับเร็วนะครับ เร็วแรงจบดีนะครับแล้วก็ที่เจอนะครับถ้าเป็นร่าง เต็มนะครับ คือมันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับร่างนี้นะครับ ราคานะครับพุ่งไปนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ ผมยอมรับนะครับว่า สู้ไม่ได้นะครับเวลาไปเจอนะครับมันอันตรายนะครับ นี่นะครับผมให้ดูนะครับก่อนอื่นมาดูเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะครับที่มีในตัวนะครับ ก็เป็นร่างนี้นะครับนี่เป็นเอโต้เองนะครับที่ผมมีนะครับมัน ใช้งานดีอยู่นะครับบางทีก็ แล้วแต่จะให้เล่นนะครับถ้าเป็นปีกก็ได้นะครับเป็นกองหน้าก็ได้ค่าจบสกอร์ครับสูงนะครับมี ผมอัพมาแบบนี้นะครับ ก็ให้ดูนะครับฝีเท้านะครับ165นะครับ การยิง144นะครับ สภาพร่างกายมันไม่ได้สุดมากนะครับ เสียเปรียบนะครับ ลูกกลางอากาศนะครับ นี่ครับ เทียบกับพี่โดไม่ได้นะครับพี่โดนะครับ ถ้ายังไม่ได้อัพนะครับ ก็113เข้าไปนะครับ แรงมงนะครับ การมงสูงนะครับ แต่นี่นะครับมัน จบสกอร์บนพื้นนะครับ แล้วก็มีความเร็วนะครับ อันนี้ก็ ตัวมันจะต่างไปหน่อยนะครับ เวลาเล่นแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ชอบเปิดนะครับ เดี๋ยว ผมจะเอานะครับ ตัวที่เน้นการเปิดบอลมาดูนะครับ ก็หากองหน้าอยู่นะครับกำลังอัพนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะรีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับตัว ตำแหน่งปีกนะครับที่น่าสนใจมากนะครับ ก็ มันมีนะครับ ถึงแม้โอเวอร์จะไม่สูงนะครับ แต่ว่านะครับความเก่งมันสูงมากๆนะครับในเมเนเจอร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ